สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
น้อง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 
รายการต่อไปนี้เนาะจ้าสิเป็นการสอนเทคนิคการต่อ PVC เนาะค่ะ บัดที่นี่เนาะค่ะ ก่อนที่สิเริ่มต้นกันเนาะค่ะ ซิกสิขอ แนะนำอุปกรณ์กันก่อนเนาะค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการต่อ PVC เนาะค่ะก็สิเป็น PVC แบบนี้เนาะ แล้วก็ แล้วแต่ยี่ห้อเนาะค่ะว่าทุกคนมักความอ่อนความแข็งเนาะค่ะ แล้วก็รูปทรงของแต่ละแบบเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นแบบทรงเล็บ coffin เนาะค่ะ ซึ่งเนาะค่ะ ซึ่ง วิกได้ inspiration นะคะ นี่มาจาก น้องสาวลิซ่านะจ๊ะ ของแบ็คพิงเนาะ นางเฮ็ดเล็บงามว่าสันเถาะ ก็เลยอยากต่อ PVC ขึ้นมาเนาะค่ะ PVC อันนี้หนึ่งนะคะที่เราต้องเตรียมก็คือ PVC ที่เราชอบเนาะค่ะ แล้วก็สอง กรรไกรตัด PVC แบบนี้เนาะค่ะนี่แบบนี้ แล้วสาม ก็สิเป็นตะไบเนาะค่ะ ตะไบ เบอร์100/180ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็ตะไบที่ตัวเองแบบชอบเนาะค่ะก็เอามาใส่ได้ แล้วก็บับเนาะค่ะ บับต่อไปก็สิเป็นกรรไกรตัดหนังเนาะค่ะนี่เฮาก็สิตัดเล็มหนังแต่งหนังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ต่อไปก็สิเป็น อันนี้เนาะกันเชื้อรา กันเชื้อรา ก็คือบอนเดอร์นั่นเองเนาะแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือกาวเนาะค่ะกาววิกใส่อันนี้อยู่เนาะค่ะแต่ก็ใส่ดีอยู่มันเป็นเนื้อแบบ เจลๆไหมค่ะเนื้อเนาะแล้วก็ สำลีไร้ขน แอลกอฮอล์เนาะค่ะ โอเคสิไปกันเลยเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะวิกบ่ได้เฮ็ดเองเป็นทีมงานของ V.I.P Nails เนาะค่ะ น้องฝนคนงาม เป็นคนลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะ อันนี้คันแบบว่าผู้ใดอยากมาเฮ็ดอยู่ร้านเนาะค่ะก็สิ จองมาได้เลยค่ะน้องเขาเฮ็ดดีค่ะทีมงานคุณภาพอีหลี ต่อไปนี้เราก็สิแบบว่าเตรียมหน้าเล็บก่อนเนาะค่ะ ดันขอบหนังก่อน ดันขอบหนังพอดันขอบหนังแล้ว เราก็จะใบหน้าเล็บเนาะค่ะตะไบหน้าเล็บแค่พอแบบหยาบๆแค่นั้นเองเนาะค่ะ แล้วที่นี่อันนี้ก็ที่แซะ เราสิคลีนแล้วก็เคลียร์ฝุ่นเคลียร์ขอบหนังออกก่อนเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้เนาะค่ะเป็นการเตรียมหน้าเล็บทำนองเดียวกันกับการเตรียมหน้าเล็บทาสีเจลเนาะค่ะ แต่ว่าเราสิบ่ทันตัดหนังหลายเพราะว่าเราสิเตรียมหน้าเล็บพร้อมเนาะค่ะ ถ้าผู้คนได้เบิ่งคลิปวิดีโอนี้เนาะค่ะก็สิแบบว่าเป็นวิธีเทคนิคการต่อ PVC เนาะค่ะที่ มันสิเรียบเนียนไปกับเล็บเราเลยเนาะค่ะ ทีนี้พอเราคลีนหน้าเล็บแล้วเราก็สิเล็มขอบหนังบ่นี้จักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าเราสิบ่เก็บโคนเด้ค่ะเพราะว่าเราสิตะไบโคนอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวลูกค้าเจ็บ อันนี้ เนาะค่ะนี่ โอเค หลังจากนั้นเนาะค่ะเฮาก็สิเช็ดแอลกอฮอล์คันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดลูกค้าเนาะค่ะเฮาก็ตะไบหน้าเล็บจนแบบว่าครบ10นิ้วเลยเนาะค่ะแล้วเฮาก็เช็ดผ้าเปียกเช็ดฝุ่นให้ลูกค้าเนาะค่ะหลังจากนั้นเฮาก็สิเช็ดแอลกอฮอล์ แบบนี้เนาะ เช็ดข้างเล็บเช็ดใต้เล็บเช็ดฝุ่นเช็ดฝอยเช็ด บ่ให้มีฝุ่นเนาะจ้ะ <laughs> โอเคหลังจากนั้นเนาะค่ะเฮาก็สิทาบอนเดอร์เป็นตัวกันเชื้อราเนาะค่ะนี่ ทาให้ทั่วหน้าเล็บเลยเนาะค่ะ พอทาทั่วหน้าเล็บแล้วเฮาก็รอให้แห้ง รอให้แห้งแล้วเฮาก็เลือก PVC ค่ะที่มันเหมาะสมกับเล็บเนาะ บัดนี้สิแนะนำทุกคนจังซี่เนาะค่ะว่าถ้าเล็บลูกค้าหน้าเล็บน้อยเนาะบ่แม่นหน้าเล็บน้อยหน้าเล็บแบนวันเถาะบ่มีหลังเต่า ให้เฮาเลือก PVC น้อยกว่าหน้าเล็บจักหน่อยพอเฮาบีบปึ๊บความโค้งของ PVC มันก็สิบานออกพอดีเล็บพอดี แต่ถ้า เล็บลูกค้าโค้งเนาะค่ะก็เลือก PVC พอดีอันนี้คือวิธีส่วนตัวเนาะค่ะผู้ใดสิเอาไปใส่ก็ได้คือกันต่อหลังจากนั้นเฮาก็ทากาวค่ะเวลาทากาวบ่ค่ะเฮาเบิ่งลักษณะหน้าเล็บหน้าเล็บกว้างปานใด เฮาก็ทากาว ให้หลายเท่ากันกับหน้าเล็บเนาะค่ะหมายถึงว่าให้ ขนาดประมาณพอๆกันกับหน้าเล็บเนาะ บัดนี้เวลาทาแม่นบ่ค่ะเวลาทาเฮาก็สิแบบทาให้ติดชิดขอบข้างโคนทุกอย่างเลยเนาะค่ะ ติดชิดหมดเลย ทีนี้พอทาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ เฮาก็สิแบบว่าเดี๋ยวก่อนเด้ออย่าฟ้าว อันสิบรรยายอีกจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้เนาะพี่น้อง เวลาเฮาวางแม่นบ่ค่ะหนูเอา PVC มาให้เบิ่งอีกอันนึงพี่สิลองทาบเบิ่งก่อน บัดทีนี้อันนี้กาวเนาะค่ะรอมันแบบว่าอันนี้แห้งซ่าอยู่ในระหว่างรอตัวนี้ก่อน สิทาบให้เบิ่งเนาะเวลาเฮาต่อเฮาสิเว้นระยะประมาณใดประมาณ จัก1เส้นผมเว้นไว้1เส้นผมหรือ1มิลก็ได้ค่ะนี่ ไว้จักหน่อยบ่ยัดเข้าหนังเด้ค่ะสิบ่ยัดเข้าหนังว่าเฮาสิตะไบเนาะค่ะเพราะว่าเฮาสิตะไบโคนให้กิ๊กเลยเนาะค่ะโอเคประมาณนี้ วินี่ สิให้น้องติดให้เลยเนาะค่ะจับปลายของ PVC ไว้แล้วก็เอียงให้โคนแบบนี้เนาะค่ะโคนแบบนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนาะ เฮาก็สิติดไว้ประมาณ1เส้นผมเนาะค่ะบ่ติดแนบทั้งหมด บัดนี้เฮาก็กดเลยค่ะกดลงแล้วก็ เอานิ้วโป้งข้างที่เฮาบ่ถนัดเนาะค่ะบีบ ไว้ ไล่อากาศออกไป ไล่ฟองอากาศออกไปเนาะค่ะถ้ามีฟองอากาศอยู่มันก็สิเป็นโพรงมันก็สิน้ำเข้าง่ายเป็นเชื้อราง่ายเนาะค่ะ อันนี้ก็สิแบบว่ากดไว้จักพักหนึ่งเนาะค่ะ ให้มันแบบว่าแห้งๆ ให้กาวมันแห้ง ให้มันยึดได้ดีก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยปล่อย ว่าซั้น ด้วยความเป็น PVC เนาะค่ะ เขาอาจสิเด้งขึ้นได้เนาะค่ะ เฮ็ดให้มีฟองอากาศ สิอธิบายทุกคนจั่งซี้เนาะค่ะ เวลาเราต่อ PVC นี่มันสิมีแบบว่าข้างๆที่มีฟองอากาศได้เนาะค่ะ เราก็เช็กข้างๆจักหน่อย นี่แบบนี้เนาะค่ะ เช็กเบิ่งข้างๆเนาะ บัดทีนี้สิขออนุญาตโชว์ทุกคนเนาะค่ะนี่ ทุกคนสิเห็นว่าขอบ PVC ของบิ๊กเนาะ น้องติดให้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะนี่ 1 มิลประมาณนี้ คือบ่มีฟองอากาศจั่งซี้เลยค่ะ นี่ ดีเลยค่ะ อันนี้เป็นทรงคอฟฟินเลยเนาะค่ะ นี่ทรงสวยเป๊ะเวอร์นะจ๊ะ นี่ หลังจากนั้นเนาะ พอได้แล้วเราก็สิตัดทรงเล็บเนาะค่ะ เราก็สิตัดทรงเล็บ บัดนี้ อันนี้สิเอาแบบว่าคือลิซ่าเลยเนาะค่ะ สิงามคือลิซ่า อ้าว ตัดเลยบัดทีนี้ อันวิธีการตัด ทุกคนอาจสิบ่รู้ค่ะ รับมือใหม่ อันนี้คือทางนี้เนาะ ทางงับ ทางงับนี่เนาะ สิ แต่ว่าเวลาเราเอาใส่นี่ เราสิเอาใส่ทางนี้เด้ แม่นบ่ เราใส่ทางนี้ เพราะว่าเขามีรูแบบนี้ เห็นบ่ เราใส่ทางนี้ ปึ๊บ ใบมีดมันสิอยู่นี่ นี่ ใบมีดอยู่นี่ เวลาใส่เราก็ใส่ทางจั่งซี้เนาะ บ่งงกันตั่ว โอเค จัดไป โอเค พอหลังจากนั้นเนาะค่ะ ตัดแล้วเราก็แต่งทรงเลยค่ะ ก่อนอื่นเราสิตะไบโคนก่อน แต่งเก็บปลายตะไบโคน ตะไบข้างเลยค่ะ ที่มันเป็นโคนเราก็ตะไบให้เนียนเลยค่ะ ตะไบให้เนียน เพราะว่าเราเว้นระยะไว้ประมาณ 1 มิลแล้วเนาะค่ะ บัดนี้เราก็ตะไบเก็บโคนให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ให้เนียนไปกับเนื้อผิวของเล็บเลยเนาะค่ะ นี่ บีบหนังลูกค้าลงจักหน่อยจั่งซี้นะ บ่ อันนี้น้องเพิ่นสิใช้ตะไบเนียนเนาะค่ะ ในการเก็บขอบเนาะค่ะ ก็สิบ่ เก็บ มันก็สิแบบว่าลูกค้าก็สิบ่เจ็บเนาะค่ะ ลูกค้าก็สิบ่เจ็บ เราตะไบเนียนตะไบเก็บเนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิตะไบหน้าเล็บพอแบบหยาบๆ เหมือนเราตะไบสีเจลก่อนที่สิทาสีเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็สิทาสีแล้วพื้นที่คันมันลื่น มันมันเกินไปเนาะค่ะ มันก็สิบ่ติดสีเนาะค่ะ นี่ อันนี้เนาะค่ะ เป็นรูปทรงที่เป็นแบบว่า เป็นทรงเล็บอยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นทรงเล็บทรงคอฟฟินอยู่แล้วเนาะค่ะ กะสิอาจสิบ่ได้เก็บทรงหลายเนาะค่ะนี่ แต่ว่าเราก็เช็คทางข้างว่ารับกับรูปเล็บหรือยังเนาะค่ะนี่ รับกับรูปเล็บหรือยัง ถ้าบ่รับกับรูปเล็บเราก็เก็บจักหน่อยเนาะค่ะ เก็บจักหน่อย นี่ บ่ แล้วก็ช้อน เช็คปลายเช็คข้างเนาะค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ เราก็สิเช็คโคนเช็คขอบบ่อนนี้ บ่อนนี้สำคัญเด้อนี่ บ่อนนี้สำคัญ บ่อนที่น้องเฮ็ดว่างหั้นเนาะค่ะ ย้อนว่าหยัง มุมของ PVC นี่สิไปติดตรงข้างบ่อนจั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดให้มีเป็นโพรงได้ เป็นกระเทาะได้ง่ายเนาะค่ะ กระเทาะได้ง่าย บัดนี้เราก็สิบีบหนังลงแล้วเราก็เก็บขอบที่มันเป็นฟองอากาศขาวๆเนาะค่ะ ออกให้หมด หลังจากนั้นเนาะค่ะ เราก็สิบัฟแล้วก็ตัดหนังเก็บให้เรียบร้อยเนาะจ้ะ บัฟปกติที่เราเคยบัฟเลยค่ะ อันนี้ก็สิพอเฮ็ดแล้วเราก็ตัดหนังเรียบ เก็บงานให้ลูกค้าจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าคันไปแบบเฮ็ดเล็บบักอย่างงามก็บ่ตัดหนังให้มันก็บ่งามคือเก่าเนาะค่ะ เป็นงานบ่เรียบร้อยเนาะค่ะ ก็เล็มๆจักหน่อย บัดทีนี้เนาะค่ะ แล้วเราก็สิเช็ดแอลกอฮอล์เช็ดผ้าเปียกให้ลูกค้าเนาะค่ะ เดี๋ยวสิโชว์โคนหนังโคนเล็บให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ทรงก็สวยแบบนี้เนาะค่ะนี่ เช็ดแอลกอฮอล์ก่อน บัดนี้เนาะค่ะ อยากให้ทุกคนเบิ่ง อยากให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะ นี่ กิ๊กกักบ่คะ กิ๊กกักบ่ คนขอบคนแบบกิ๊กมากเนาะค่ะ กิ๊กแฮงเนาะค่ะนี่ อ่านแบบนี่เนาะ บ่ข้างๆ ซูมค่ะ ซูม นี่เนาะ บัดนี้เวลาเฮาทาสีเนาะค่ะ PVC ก็สิบ่ลอยตามออกมาเนาะค่ะบ่ลอยบ่เป็นขั้นเวลาเฮาทาสีมันก็สิเนียนไว้กับเล็บเลยเนาะค่ะก็สิคือจั่งเล็บสุขภาพคือเล็บจริงของเฮาเลยว่าซั่นเถาะคือมันยาวออกมามันก็สิแบบคือเฮาทาสีเจลปกติเลยค่ะ ก็สิลดการแบบว่าร่อน ออกไปนำเนาะค่ะลดการร่อน มันก็สิแบบว่าตรงโคนสิแบบกะเทาะยากฟองอากาศก็บ่เข้าน้ำก็บ่เข้าเนาะค่ะ บัดนี้พอเราเช็ดแอลกอฮอล์แล้วแล้วเราก็ทาสีได้ปกติเลยค่ะคือจั่งเรา เฮ็ดลูกค้าปกติเลยคือจั่งต่อเล็บบ่ต่อเล็บเราก็ทาเบสก่อนเนาะค่ะเนี่ยนี่ทาเบสก่อน นะคะ โอเคหลังจากที่ทาเบสแล้วเนาะค่ะวิก็สิทาสีเลยเนาะ อันนี้สิได้สีใกล้เคียงเนาะค่ะแต่ว่าเป็นรูปทรงเดียวกันกับ ลิซ่าเนาะค่ะนี่ อัน ลิซ่าเพิ่นก็สิแบบว่านี่เนาะ ปลายก็สิเป็นสีขาวๆเนาะค่ะนี่กำลังฮิตกันเลยเนาะค่ะผู้ใดก็เฮ็ดนี่ วิก็เลย VIP ก็เลยฮอตฮิตไปนำเนาะค่ะ บ่ได้เฮาสิ ต้องแบบว่า เกาะกระแสว่าซั้น สีก็ อมม่วงๆเทาๆเนาะค่ะ อันนี้ก็อบรอบแรกก็อบไปเลยค่ะ60วิให้แห้งไปเลยเนาะค่ะสีเจล โอเคค่ะหลังจากนั้นเนาะถ้าว่าอบเสร็จแล้วเราก็ทารอบสองเลยค่ะปิดปลายจักหน่อยเนาะค่ะนี่ ก่อนสิทาเนาะค่ะคันเราสิปิดปลายเราก็ต้องปิดปลายก่อนที่เราสิทาเนาะค่ะ นี่ กิ๊กกักมากค่ะกิ๊กกัก โอเคค่ะอันนี้ก็ได้สองรอบแล้วเนาะค่ะทาสีได้สองรอบแล้วหลังอบเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็สีก็ สองรอบก็แน่นแล้วเนาะค่ะวิกสิพอแค่นี้อ่ะบัดทีนี้เราสิเพ้นกันเนาะค่ะ อ่ะ มาด้วยถาดของขลังของ V.I.P Nails เนาะค่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อนอ๋อเฮ็ดไปเลยเนาะค่ะ อันนี้สินำเสนอเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดผลงานไว้เนาะค่ะ ทีม V.I.P Nails บ่ธรรมดา ฝึกทุกมื้อ นี่ เขาเอิ้นอิหยังโดนัท โดนัทนะจ๊ะ น้องเป็ดก็มานะจ๊ะ นี่ ระหว่างน้องฝนเฮ็ด ลายอยู่เนาะค่ะเฮาก็สิชมผลงานน้องฝนไปนำเนาะค่ะนี่ <laughs> น้องฝึกเพจเนาะค่ะนี่อีโตอีหยังก็หือ
โปเกมอน
โปเกมอนแม่นบ่ โปเกมอน งานปงงานปั้นก็มานี่ น่าฮักค่ะ เรื่องเฟ้นนี่ ให้บอกนางเด้อค่ะนางฝึกโดนแฮงค่ะ นี่เบิ่งแหน่คมกริบ ฝึกทุกมื้อค่ะ ฝึกทุกมื้อ เห็นบ่มือนิ่งหลาย เบิ่งผลงานอันนี้เนาะค่ะ รูปหัวใจน่ารัก กิ๊กกักมากจ้ะ นี่ มาแล้ว ข้างหนึ่งมาแล้วค่ะวิกแบ็คพิงมาแล้ว อันตอนนี้เนาะค่ะทีม V.I.P Nails ก็มาแบบว่า มาให้กำลังใจทุกคนตอนนี้หอมล้อมแบบว่า สร้างตื่นเต้นหลายค่ะ ตื่นเต้นหลายก็อัดวิดีโอเนาะค่ะนี่ อันทุกคนมาให้กำลังใจกันหลายเนาะค่ะทีม V.I.P Nails มาแล้วมาแล้ว งามแล้วนะจ๊ะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนค่ะ มันเลิศเด้ค่ะ มันเลิศ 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 มันเลิศอยู่ค่ะ มันเลิศ นี่ค่ะ จึงจึง จึงจึง เล็บอื่นบ่ต้องเบิ่งเนาะค่ะ ขี้หายคัก อันนี้ก็ โอเค อบได้ค่ะ นี่ก็ อบแล้วแล้วเนาะค่ะ กะทาท็อปได้เลย นี่ ทาสีอยู่ปลายก็ต้องทาท็อปอยู่ปลายนำเนาะค่ะนี่ โอเค อบแล้วเนาะค่ะอบแล้ววันนี้เราก็เช็ดแอลกอฮอล์เนาะค่ะ
ก็เสร็จค่ะ
นี่ เสร็จแล้วเนาะค่ะ อยากเอามาอวดทุกคนนะคะใส่ภาพล่ะ มาที่นี่เนาะค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นทรงคอฟฟินเนาะค่ะนี่ ก็สิงามได้ทรงงามมาเลยเนาะค่ะ อันนี้ สิบ่เทียบกับของจริงเนาะ นี่ค่ะ ปึ๊บนะ นี่ เจอ ขอบคุณลิซ่าคนงามนะจ้ามื้อนี้ให้ V.I.P Nails ได้ ถ่ายทอดผลงานนะคะนี่ ได้แบ่งปันผลงานทุกคนในการต่อ PVC เนาะค่ะ อยากให้ทุกคนเบิ่งโคนเล็บเนาะค่ะนี่ ก็สิเรียบเนียนกิ๊กแบบนี้เนาะค่ะ ก็สิเรียบเนียนกิ๊กแบบนี้ นี่เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเรียบเนียนกิ๊กแบบนี้เนาะ เวลาเล็บลูกค้ายาวออกมาเนาะค่ะ ก็สิเห็นบ่ชัด แล้วก็สิบ่เห็นเป็นคลื่นเนาะค่ะบ่เห็นเป็นคลื่น ก็สิลูกค้าก็สิใช้ได้งานได้โดนนำเนาะค่ะนี่ ลดการมีน้ำเข้าฟองอากาศเนาะค่ะ แล้วก็แนะนำทุกคนเนาะค่ะสำหรับที่ทุกคนต่อเล็บ PVC เนาะค่ะก็ บ่ควรทิ้งไว้เกิน2อาทิตย์เนาะค่ะ เพราะว่าต่อให้เราเฮ็ดดีปานใดเนาะค่ะ ความเสี่ยงในเรื่องของกาวมันสิหลุดแล้วมันสิเป็นโพรงเฮ็ดให้เป็นเชื้อราได้เนาะค่ะ ก็ควรแนะนำลูกค้าบ่ควร ใช้โดนเกิน2อาทิตย์เนาะค่ะว่า ความเสี่ยงอาจสิเป็นเชื้อราได้เนาะค่ะ แล้วก็บ่ควรที่สิติดดุเนาะค่ะ เพราะว่า เล็บเราอาจสิบางได้เนาะค่ะ เพราะว่าการถอดและการเอาออกอาจสิเฮ็ดให้แบบว่า หน้าเล็บบางไปได้เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเฉพาะ คนที่เฮ็ดเฉพาะงานเอาไปใช้เฉพาะงานเนาะค่ะ เป็นงานที่เร่งด่วนเนาะค่ะ แล้วก็ได้สวยเป๊ะเวอร์แบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ เฮ็ดเล็บงามๆกับ ทีม V.I.P Nails เนาะค่ะก็ ทัก เพจ IG ร้านมาได้เนาะค่ะ หรือทักไลน์กันมาได้เนาะค่ะ ทักไลน์เดี๋ยวสิเขียนไว้ใต้โพสต์นี้เนาะค่ะใต้โพสต์นี้ แล้วก็ผู้ใดสนใจเรียนนำกันเนาะค่ะก็ สามารถเข้าไปเบิ่งผลงานของนักเรียนในเพจได้เนาะค่ะ เพจ v.i.p แล้วก็ nails นะคะ nail มี s เด้อพี่น้อง แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดกันได้สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ผู้ใดชื่นชอบ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสองสีน้ำเนาะค่ะ อย่าลืมซับตะไคร้และกดกระดิ่งเด้อเดี๋ยวสิ พลาดเทคนิคดีๆกับสองสีนะจ้าสวัสดีค่ะ โอเค
โบทาเบิ่ง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
น้อง
น้อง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 
รายการต่อไปนี้
นี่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 
ขอเชิญทุกคนมารับชมรับฟัง
ฟัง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 
อันนี้เป็นการบรรยาย
ยาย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 
เรื่องในการสอนต่อPVC
พี่บิ๊กแบบว่าเอาทุกคำแล้วก็แบบอันนี้นี่ให้สองสามครั้งนี้ได้ปะคะ แล้วพวกก็จะได้มีสัญญาณอย่างเงี้ยค่ะ
แบบเล่าอันเพิ่นเว้าเนาะเฮานี่นี่นี่แล้วเพิ่นเว้าต่อเฮาก็เลยแบบต่อต่อนั่นเลยแหม่แบบบ่ต้องเว้นวรรคแหมค่ะ
ใช่ค่ะพวกหนูว่าต้องให้พวกหนูหยุดแล้วบอกคืนเลยแบบว่าเสียบกันเลย
แบบบ่ทันได้หนูหายใจเลยเว้าต่อเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แม่นพอมันเว้นวรรคแล้วเฮาแบบจ้องตา อยากหัว
เออพี่บิ๊กอ่านไปเลยพวกหนูสิไปเองพี่บิ๊กก็ตรงแน่หนาพวกหนูพี่บิ๊ก
พี่บิ๊กก้มหน้าอ่านไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องน้อง
เอาฟังเด้อ
อันมันแบบว่า
คืออ่านก่อนอ่ะ คืออ่านก่อน
เป็นการบรรยายกับรายการนี้แต่ประมาณนี้ค่ะ
พอมันเว้นวรรคก็คือมันลงมวนอะค่ะมันตรงแบบต่อเนื่องเนาะ
สมมติพี่เรียกว่าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องน้องน้อง
น้องเราเว้าต่อเลย
มาเด้อเด้อเด้อ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
น้องน้องน้อง
รายการต่อไปนี้
นี่
ขอให้ทุกคนมารับชมรับฟัง
ฟังฟังฟัง
มันไม่ได้
เป็นการบรรยาย
ได้